ส่วนเจษฎาโอ้โหต้องชวนทั้งสองท่านไปด้วยเพราะว่ากินคนเดียวคงไม่หมดฮะมีแกงเขียวหวานทุเรียนแกงส้มทุเรียนส้มตำทุเรียนทุเรียนเชื่อม
ค่ะ ว้าว เฮ้ยไม่เคยกินเลย
ข้าวเหนียวทุเรียนก็มีที่สำคัญจะพาไปชิมหลากหลายทุเรียนแบบหลากหลายสายพันธุ์มาก
<chuckles> อืม
ช่วยนับหน่อยนะว่าชิมไปกี่สายพันธุ์นะฮะติดตามพร้อมกันเจษฎาโอ้โฮฮะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่ Race Your Ultimate Ambition จัดเต็มสายทุเรียนสมราคาราชาผลไม้ ช่วยกันนับหน่อยนะครับว่าจัดไปกี่สายพันธุ์ ห้ามพลาดเจษฎาโอ้โฮวันนี้ จะให้ฟินก็ต้องไปชิมกันในสวนเลยนะครับ เจ๊แหม่มสวนทุเรียนชบารีสอร์ทจันทบุรีจัดให้1ขันโตกใหญ่ บอกว่าอยากให้ทีมงานนี่ได้ลิ้มลองเสน่ห์ทุเรียนพื้นบ้านแต่ละสายพันธุ์ดู มีชื่อแปลกๆที่ไม่เคยลองนี่อีกเพียบเลยนะครับ
เม็ดละพันพอไหมฮะ
เม็ดละพันถูกต้องเม็ดละ1,000
โอ้แพงจังอ่ะโอ้แพงจังอ่ะ
1,000ไงหนึ่งสายพันธุ์
อ๋อหนึ่งสายพันธุ์
แต่ละหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยคือราคาสูงมาก
ราคาสูงมาก
อย่างกบชายน้ำนะทั่วไปลูกละ10,000ไหมคะที่เขาประมูลกันเป็นแสนก็มี
ครับ ของเราเท่าไหร่อ่ะ
ของเราแค่100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
กิโล
ของก๊อฟปะเนี่ย
ไม่ครบ ต้องตามมาดู
เริ่มด้วยมูซังคิงเป็นราชาทุเรียนจากมาเลเซีย บ้านเรานี่นำมาปลูกกันเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ ราคาแพงกว่าเพื่อน กลิ่นอ่อนๆเนื้อเนียนละเอียดหนึบๆหอมๆหวานๆ
ทีมงานบอกให้ชิมแค่ เม็ดละพัน มูซันคิงสักสองไม่ได้หรอ
สายพันธุ์กบบ้านเราก็มีอยู่ 300-400 สายพันธุ์นะครับวันนี้ลองกบชายน้ำ เนื้อแห้งเนียนละเอียดแทบจะไม่มีเส้นใยนะครับหวานมันกลมกล่อม
สีจะเป็นออกเหลือง
ค่ะ
เหลืองอ่อนๆนวลๆเหลืองนวลๆ
ค่ะ เม็ดเขาก็จะขาวเหมือนกันนะคะ
อีกสายพันธุ์โบราณอย่างทับทิมนี่เพิ่งจะเคยลอง
หวานไม่มาก แต่จะหอมหอมบางที่เขาเรียกอะไรทับทิมทอง
ทับทิมทอง
ทับทิมทอง
เพราะว่าถ้าเกิดเขาสุกกว่านี้เนื้อก็จะสีเหมือนทองเลยค่ะทองคำ
หอมเหมือนอะไรบอกไม่ถูก มาลองเองแล้วกัน
ส่วนนี้เรียกว่าสาวชมเพิ่งจะเคยลองเหมือนกันนะครับเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณรสชาติหวานน้อย สายพันธุ์ลูกผสมหมอนทองกับพวงมณีเรียกว่านวลทองจันทร์นะครับ ผิวเหลืองทองสวยทีเดียวเนื้อเยอะเม็ดเล็กลีบกลิ่นไม่ฉุน
นวลทองจันทร์จ้า ได้หมอนทองกับพวงมณี
ค่ะ
เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะกว่าเดิม
เนื้อเยอะกว่าเดิมเยอะเลยดูดิ
ค่ะเพราะว่าพวงมณีเม็ดเขาจะใหญ่แต่เนื้อเขาจะอร่อย
เม็ดเนี่ย อ๋อ อันนี้จองอันนี้จอง
สายพันธุ์จันทร์3เป็นลูกผสมก้านยาวกับชะนีนะครับเนื้อเหลืองเข้มหวานมันเนียนเนียนหนึบหนึบ
เขาจะมีความขมแบบปลายๆเหมือนชะนีนิดนึง
ค่ะ
แต่ความเป็นวิปครีมความเป็นหนึบๆเนี่ย
ของก้านยาว
แบบก้านยาว กินไม่หมดนะทีมงานช่วยหน่อยเร็ว
โอ้โหเริ่มจะจุกนะครับจัดไปไม่ได้นับเลยว่ากี่เม็ดแล้ว ต่ออีกสายพันธุ์โบราณแล้วการทองกมลหากินยากหวานน้อยหอมหอม อีกสายพันธุ์ยอดนิยมหลายคนรู้จักอยู่แล้วนะครับพันธุ์ก้านยาวเนื้อเนียนหอมละมุนหวานมันกลมกล่อม
เห็นสีแล้ว
พวงมณีเป็นสายพันธุ์พื้นบ้านนะครับเม็ดเล็กน่ารักตามุตามิแต่ว่ากลิ่นหอมแล้วก็หวานมาก
เม็ดใหญ่ <laughs> ขาดทุนนะเนี่ย
หลายคนที่ได้ลองอาจจะติดใจนกหยิบนะครับเพราะว่าเนื้อเยอะกลิ่นหอมละมุนหวานหวานมัน
บางคนทานนกหยิบแล้วลืมหมอนทองเลย
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เอาลองดู กินนกหยิบปุ๊บลืมอันนี้เลยอ่ะหมอนทอง
ปิดท้ายชะนีและหมอนทองเลือกไม่ถูกนะครับรักพี่เสียดายน้อง
ชะนี หมอนทอง
สายทุเรียนต้องไปให้สูตรต่อด้วยแกงเขียวหวานทุเรียน แกงส้มทุเรียนใส่กุ้ง ส้มตำทุเรียนแซ่บๆ
สุดยอด
สายทุเรียนเข้าเส้นต้องทุเรียนเชื่อมและข้าวเหนียวทุเรียน อ๋ออย่าลืมดับร้อนในด้วยผลไม้อย่างมังคุดเงาะแล้วก็ลองกองนะครับ มาที่สวนช่วงนี้เขามีบุฟเฟ่อาหารผลไม้และทุเรียนเหมาๆแบบรายหัวนะครับ รายละเอียดเงื่อนไขเพิ่มเติมกันในเพจ หรือใครจะสั่งซื้อทางออนไลน์อุดหนุนชาวสวนก็ได้ ลีลากลยุทธ์ลดแลกแจกแถมดึงดูดลูกค้ากันน่าดูเลยนะครับ
คือที่นี่ไม่ใช่มังคุดเกรดคัดออกนะพี่นะ ไม่ใช่เกรดคัด
อ้าวเห็นบอกมังคุดคัดคือคัดอะไร
คัดเข้าครับ
เดี๋ยวจัดโปรให้นะครับพี่
เราคุยไม่เก่งเรากินได้อย่างเดียว
ชวันคำหอมถ่ายภาพเจษฎาโอ้โฮ สวัสดีครับ
อุดหนุนชาวสวนได้ช่วงนี้ไปจันทบุรีไประยองอะไรเงี้ยโอ้โหทุเรียนกำลังออกเยอะเลยฮะ
เนาะ
เขาชวนเราเนี่ยเขามายั่วมากกว่า
นั่นน่ะสิคุณ
ก็เอามาให้ชิมเอามาให้ชิมอยู่ทีมงานพอได้ชิมอยู่เนาะ
ไม่ถึงดิฉันน่ะ
เอาเหรอแหมแสดงว่ามาผิดวันนะปูน
วาสนาน้อย
วาสนาน้อยไม่ได้ชิมนะฮะแต่ว่าจำไม่ได้แล้วแหละว่าชิมอะไรไปอ่ะสงสัยต้องไปอีกรอบนึง
คุณก็